พลิกชีวิตสู่อนาคตที่มั่นคง มั่งคั่งร่ำรวยรวยจริงๆกับ ppn เรานะฮะ ผมใช้คำว่าออมเงินแล้วกันนะฮะเดือนละพันบาท ไม่ถึงปีฮะเป็นเศรษฐีแล้วที่เนี่ย อ้าวประสบการณ์เล่าให้ฟังสั้นๆผมเข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ปัจจุบันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ใช่ไหมฮะ ก็สิบกว่าปีครับจะเอาประสบการณ์ทั้งสิบกว่าปีถ่ายทอดให้จบภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับอ่ะ รู้สึกว่าผมขอข้ามแล้วก็ขอเบาหน่อยเลย ผมจะไปที่ผมเจาะลึกเลยแล้วกันนะครับ อ่าอันนี้ภูมิใจนำเสนอ อ่ะผมเริ่มจากหน้านี้ ทุกท่านครับผมขออนุญาตถามกันเลยนะฮะเป็นคำถามจะถามว่าถ้าวันนี้มีบริษัทอยู่สองบริษัท บริษัทหนึ่ง เป็นบริษัทที่มั่นคงทางการเงินสูงสุดมากเลยนะครับอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับ ผมเรียกทางโน้นเป็นฝั่งซ้ายเลยนะนี่เป็นฝั่งขวาเลยนะฮะฝั่งซ้ายเนี่ย เขามีเงื่อนไขอย่างนี้ สองบริษัทเนี่ยจ้างเงินเดือนนะครับอ่าบริษัทโน้นจ้างเป็นเดือนเท่าๆกัน แต่ฝั่งเนี้ยไม่ได้เป็นเงินเดือน ยังไม่ได้ถามเลย <laughs> แต่จะให้อย่างนี้ครับ ระยะระยะเวลาจ้างเนี่ย ยี่สิบสี่เดือนครับ อ่า ยี่สิบสี่เดือนนะฝั่งเนี้ยก็ยี่สิบสี่เดือนเหมือนกัน ฝั่งทางโน้นให้เดือนแรกหนึ่งแสน แล้วก็หนึ่งแสนไปเรื่อยๆจนจบยี่สิบสี่เดือน ฝั่งทางนี้เดือนแรกจ้างหนึ่งบาท เดือนที่สอง คูณให้สองเท่าเท่ากับเดือนที่สองได้เท่าไหร่ครับฝั่งนี้
สองบาท
สองบาทเอาละทีนี้ผมจะถามพวกเรานะ ถ้ามีบริษัทอย่างนี้เกิดขึ้นมาจริงๆแล้วเขาบอกว่า ในสองปีนี้เงินที่ได้ไปเนี่ย ให้คุณเอาไปสร้างตัว ให้คุณเอาไปทำอะไรก็สุดแล้วแต่นะฮะแต่ไม่ให้ไปทำงานรับจ้างอีกแล้ว ถ้าคุณเลือกได้ณตอนนี้เนี่ยคุณอยากจะ รับรายได้แบบทวีคูณตั้งแต่บาทเดียวหรือจะเอาเงินเดือนแบบตายตัวหนึ่งแสนตลอดยี่สิบสี่เดือนใครจะเอาหนึ่งแสนบ้างขอมือหน่อยครับ อ้าวไม่เอากันเลยนะฮะแสนหนึ่งนะ โอ้สรุปว่าเอาฝั่งด้านขวาหมดเลยนะฮะด้านซ้ายหนึ่งแสนด้านขวาหนึ่งบาทเอาเราเรามาดูกัน จริงๆมันน่าจะเอาก่อนนะ เออเอามาก่อนนี่ แต่สมมติสมมติสมมติอย่างนี้นะเขาบอกว่าในสองปีเนี่ย อ่ะสองปีนะแล้วเงินสองปีเนี่ยเขาไม่ให้เราเอาไปทำอะไรอีกแล้ว เออสมมติอย่างนี้นะให้คุณไปใช้ไปจ่ายไม่รู้เอาจนตายอ่ะสองปีเนี่ย คนเอาฝั่งโน้นนี่แย่เลยนะ เรามาดูกันสิครับเดือนที่สองครับ เดือนที่สามครับ เดือนที่สี่ครับ ไอ้นนสี่แสนนะไอ้นี่เท่าไหร่สิบห้าบาท เดือนที่ห้า เดือนที่หก เดือนที่เจ็ดเดือนที่แปดเดือนที่เก้าโอ้ไอ้นนเก้าแสนนี่เท่าไหร่เนี่ยยังไม่ถึงพันบาทเลยอ่ะ ผมว่าเราถอนตัวดีไหม ถอนสมออยู่ฝั่งนู้นกันหมดดีกว่าไม่เห็นตังค์เลยนะเนี่ย มาดูเดือนที่สิบ เดือนที่สิบโอ้ครบหนึ่งล้านพอดีไอ้ฝั่งนี้น่าจะได้หนึ่งพันนิดๆเดือนที่สิบเอ็ด สิบสอง เดือนที่สิบสาม สังเกตไปดูเดือนที่สิบแปดครับ เดือนที่สิบแปด อ่ะโอเค ไล่กันละฝั่งโน้นแสนหนึ่งฝั่งนี้ได้แสนสามสามหมื่น ฝั่งโน้นเนี่ยสิบแปดเดือนก็คือหนึ่งล้านแปดแสนบาทฝั่งทางนี้โอ้โหทำงานสิบแปดเดือนนะ รวมรวมทั้งหมดได้สองแสนน่าจะได้แล้ว สิบแปดเดือน
สามแสนสามแสน
เดือนที่สิบเก้าลองดูเดือนที่สิบเก้าดู ฝั่งนี้ได้สองแสนหกแล้วนะ เดือนที่ยี่สิบครับฝั่งนี้ได้ห้าแสนละ นี่จากคนคนเดียวเองนะ เดือนที่ ยี่สิบเอ็ดครับ ทะลุล้านไปแล้ว ไอ้โดนยังได้เท่าเดิมอยู่เลย เดือนที่ยี่สิบสอง สองล้านละ เดือนที่ยี่สิบสามครับเดือนสุดท้ายครับลองจับตาดูเดือนสุดท้ายนะครับ มันจะเข้ากับแผนที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยนะที่ ท่านอาจารย์ชายได้เปิดหัวจั่วไว้เมื่อ ตอนต้นรายการ เดือนสุดท้ายครับ แปด ล้าน รวมทั้งหมดครับ สองล้านสี่ สิบหกล้าน ห่างกันไหมฮะ ท่านดูดีนะ วันนี้ถ้าเอ่อคุณเห็นแผนที่ผมกำลังจะพูดต่อต่อไปเนี้ย มันจะคล้ายๆกัน เดือนแรกได้ตังค์น้อยมาก เผลอๆเหมือนจะไม่พอใช้แล้วนะ อ่ะเรามาดูกัน ห้าสิบสี่วันนะครับเราจะทำงานแค่นี้พอละ ที่ผ่านมาไม่นับนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปเลย นะครับห้าสิบสี่วันนะ แสดงว่าเดือนธันวาคมเนี่ยฉลองส่งท้ายนะ ปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยคุณมีเงินครึ่งล้านใช้แน่ๆขอให้คุณตั้งใจเอาแล้วเดี๋ยวจะแจกเอกสารให้ทุกคนในรุ่นนี้ถือว่ารุ่นฟรีทุกอย่างเลยอะ อบรมก็ฟรีเอกสารก็ยังถ่ายให้ฟรีอีกด้วย ห้าหมื่นเนี่ย แต่คุณจะได้อย่างนี้จริงครับ อ่ะเรามาดูกัน สูตรเนี้ยอาจารย์ผมเขียนก๊อปถูกเปล่าไม่รู้นะ ถูกไหมอาจารย์ ถูกนะ ผมชอบเขียนผิดเรื่อย <laughs> อาจารย์แก้ให้หลายตัวแล้ว สูตรสำเร็จหนึ่ง สอง ห้า สี่ก๊อปปี้ได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ การทำงานนะครับ ผมทำให้คุณเห็นภาพนี้นะครับ ระหว่างคนคุณสมัครเข้ามาเนี่ยวันที่อะไรก็แล้วแต่นับจากวันที่คุณเขียนใบสมัครโป๊ะนับไปเลยครับหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วัน นี่คือสี่วันของชีวิตเรานะครับ เราจะ มีรายได้แบบนี้เลยนะครับหนึ่งถึงสี่ชั้นที่หนึ่งจะมีองค์กรด้านซ้ายหนึ่งคนด้านขวาหนึ่งคนรวมแล้วมีสองคนเอาไปก่อนห้าสิบบาท ผมยังไม่นับค่าแนะนำนะครับเพราะค่าแนะนำคุณจะได้ ข้างละยี่สิบบาทนะเป็นเก้าสิบบาทพอดีเลยนั่นคือชั้นแรกแต่ไม่ต้องคุยเอาเดี๋ยวมันปนกันผมจะคุยแค่ทีมอ่อนกับทีมแข็งเท่านั้นไม่คุยแมทชงแมทชิ่งด้วย แล้วคุณมาดูว่ามันน่าดื่มไหมไอ้กาแฟเนี่ยวันละสองซองเนี่ยนะ <laughs> ชั้นที่สองครับการทำงานในชั้นที่สองเนี่ยก็อยู่ในช่วงสี่วันเดี๋ยวผมจะให้เห็นภาพการสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ซ้ายจะเกิดขึ้นมาในทีม A นะครับมีสองคนด้านขวาเกิดขึ้นมาอีกสองคน เอ๊ะเดี๋ยวนะครับผมรู้สึกว่าผมจะสลับภาพกันผิดไปภาพหนึ่ง เดี๋ยวท่านจะงงเงงกันไปใหญ่นะ สูตรหนึ่ง สอง สี่ ห้า เราสปอนเซอร์ A มา อันนี้ใช้เวลาอาจจะวันสองวันละสปอนเซอร์ B มาโอเคครบสี่วันนะครับนี่คือตัวเราเนี่ยวันที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยเท่ากับได้มาสองคน นะฮะจากนั้น A กับ B เนี่ยตั้งแต่วันที่ห้า ห้า หก เจ็ด แปดในสี่วันเนี่ย A กับ B ทำงานสี่วันไปเลย เขาจะมีแบบนี้ครับ A ก็แบบนี้ครับ B ก็แบบนี้ครับ อ่าโอเค นี่คือในช่วง ถัดไปอีกสี่วันทั้งหมดมันผ่านไปแปดวันแล้วนะ ตัวเราเองเนี่ย สี่วันใช้หมดไปแล้ว ลูกทีมสองคนเนี่ยสี่วันของเขาก็ใช้หมดไปแล้วอันนี้จะเห็นภาพแล้วนะฮะแล้วคุณดูต่อนะครับ รายได้เนี่ยวิสตองรับสูงสุดสองล้านเนี่ยก็คุณต้องทำตามแผนเราแต่วันนี้เราจะคุยกันที่ ห้าแสนถึงแปดแสนบาททำอย่างไร อ่าก็เข้าอันเมื่อกี้เลยนะครับ ถ้าดูดีนะครับ ชั้นที่สองที่ว่าเนี่ยนะฮะ อันนี้รายได้มันเพิ่มมาไปอีกร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทละทำงานแปดวันโอ้โหคุ้มไหมเนี่ยร้อยสิบบาท ก็เหมือนบาทเดียวเมื่อกี้ไงฮะคนดูแล้วเนี่ยถ้าคนดูไม่เป็นนะมันไม่คุ้มนะ อ่ามาดูอีกสี่วันถัดมานะครับผ่านไปสิบสองวันนะฮะ คุณได้อีกสองร้อยนะเพราะทุกคนทำงานสี่วันสี่วันสี่วันเหมือนกันหมดเลยนะครับผมไล่ให้ครบหนึ่งเดือนแล้วกันนะครับ ผ่านไปยี่สิบวันนะฮะได้ตังค์เท่าไหร่ฮะหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทผ่านไปยี่สิบวัน เหลือสิบวันครับ จะครบหนึ่งเดือน วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่คุณได้มาอีก หนึ่งพันหกร้อย วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด คุณรับเพิ่มอีก สามพันสองร้อย แค่ผ่านไปสี่วันเองนะ วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด คุณรับอีก หกพันสี่ร้อย รวมทั้งหมดในการทำงาน สามสิบ วันถึง สามสิบเอ็ด วันเนี่ยคุณรับไป หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับนี่เดือนแรกเอาไปก่อน แต่คุณดูกฎทวีคูณนะครับพอเดือนที่สองปั้งสวยมากเดือนที่สอง จับตาดูเดือนที่สองให้ดี ไอ้ตรงนี้แหละครับที่ผมตื่นเต้นมันสุดๆเลยนะ ให้ทุกคนทำเหมือนกันนั่นแหละเหมือนเดิมเลย สี่วันสองคนเหมือนเดิมยังไงอย่างนั้น มาดูรายได้ ฟังเพลงไปด้วย อ่ะวันนี้จะดูจะดูหลายๆคนทำไม่จะทำให้เขาดูเพลงมันเพราะเหลือเกินนะฮะเอาพอ เพราะมันจะดังไปหน่อยมา เอาละท่านดูให้ดีนะครับเริ่มเดือนใหม่นะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่กลุ่มคนที่อยู่ในชั้นที่เก้าเนี่ย เขาก็จะมีองค์กรเกิดขึ้นมานะฮะสองร้อยห้าสิบหก สองร้อยห้าสิบหก รายได้นะครับวิกสตองรวมกันแล้วเนี่ยคุณได้มา หมื่นสองพันละนี่แค่สี่วันของเดือนแรกเองนะ ถัดไปสี่วันครับ วันที่ห้าถึงวันที่แปดครับ คุณรับรายได้วิกสตองในชั้นนี้ชั้นเดียวเลยครับ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาท อีกสี่วันถัดมาครับวิกสตอง ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท สิบสองวันแล้วนะ สิบสองวันแรกของเดือนที่สองเนี่ยห้า หก เจ็ด แปดโอ้โห แปดหมื่นกว่าบาทเกือบ